กว่าปีเศษที่ผ่านมาเฮอร์เบอร์สลิมเสริมอาหารลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก
ก็ เฮอร์เบอร์สลิมตัวนี้ก็ดีจริงๆฮะ เพราะ จากที่ทานมาจริงๆ ครั้งแรกพอเริ่มทานจะยังไม่ค่อยรู้ 2-3 วันนะฮะจะเริ่มรู้แล้วครับว่า สุขภาพของตัวเองเป็นยังไง
ค่ะดิฉันนะคะ ราชินีช้างปี 2542 นะคะ หรือว่า Jumbo Queen 1999 ค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์มานะคะ ประมาณเดือนกว่าค่ะ น้ำหนักก็ลดลงไปประมาณ 9 กว่ากิโลค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยค่ะ
ก็ทานแล้วก็สบายขึ้นนะครับก็คือเหมือนกับว่าทำให้เราสดชื่นเวลาทำงานครับแล้วก็ทุกๆเช้าเนี่ย ก็รู้สึกว่าเราไม่มีอาการที่แบบว่า คั่งค้างนะครับแล้วก็ช่วงเวลาทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นตลอดทั้งวัน
จากการที่เป็นประจำเดือนทั้งเดือนนะคะตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าตอนแรกพี่จะผลิตขึ้นมาเพื่อตัวเองกับเพื่อกลุ่มเพื่อนที่ทานอยู่ แต่เนื่องจากว่ามันเห็นผลรวดเร็วแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอันตราย หลายๆคนก็มาขอทานกัน ก็เลยกลายเป็นธุรกิจไปเลย
ปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี หรือสนใจเฮอร์เบอร์สลิมเสริมอาหารลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนโทร 081 843 9026 081 825 5831 089 925 1764 089 795 5164 ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.pranise.com
ต่อไปดิฉันก็ไม่ช้างแล้วสิคะ